เครื่องซักผ้าหยอดเหรียญจาก PST Marketing แตกต่างจากที่อื่นอย่างไร มาฟังเสียงผู้สั่งซื้อไปใช้งานครับ
วันนี้ผมมาที่จังหวัดเลยนะครับ
ครับ
เป็นอำเภอเมืองบ้านที่สิริพงษ์ซึ่งสั่งซื้อสินค้าจากผมไปเมื่อ2 เดือนที่แล้ว วันนี้ผมมีโอกาสแวะมาเยี่ยม เป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้าทั้งแบบหยอดเหรียญ แล้วก็แบบ QR Code ซึ่งมีจำนวนหลาย ๆ เครื่อง รวมไปถึงเครื่องอบผ้าซึ่งเป็นระบบหยอดเหรียญซึ่งคละกันระหว่างเครื่องหยอดเหรียญและก็เครื่อง QR Code มีทำให้เกิดความสะดวกสบายต่อผู้ใช้เป็นอย่างมากนะครับ เราเริ่มมาดูจากเครื่องที่1นะครับ เราเริ่มมาดูเครื่องนี้เป็นเครื่องขนาด 10 กิโลกรัมแบบหยอดเหรียญแบบหยอดได้ทุกเหรียญไม่หยอดเหรียญคุณภาพสูงจะหยอดได้ทั้งเหรียญ1 บาท 2 บาท 5 บาทและ 10 บาท คุณสมบัติพิเศษของมันก็คือจะใช้ได้ทนทานนานหลาย ๆ ปีตัดปัญหาเรื่องการกินเหรียญหรือไม่รับเหรียญหรือรับเหรียญแล้วเครื่องไม่ทำงานเนื่องจากว่าเราสั่งสินค้ามาแล้วเรามีการพัฒนาส่วนของฮาร์ดแวร์ให้มันทำงานได้สมบูรณ์และในส่วนของซอฟต์แวร์เรามีการปรับปรุงให้มันทำงานได้สมบูรณ์มากขึ้นทั้งสองเครื่องนี้มีลักษณะเป็นเครื่องหยอดเหรียญเหมือนกัน ถัดมาเป็นเครื่องนี้เรามาดูใกล้ๆนะครับ เป็นระบบสแกนนะครับมาดูจากด้านหน้าจอนะครับ เป็นระบบ QR Code ซึ่งบอกราคาไว้ 40 บาท ซึ่งเจ้าของเครื่องสามารถเปลี่ยนแปลงราคาได้ตามที่ต้องการเมื่อเรามีการสัมผัสที่หน้าจอ ก็จะเกิดเป็น QR Code ให้ผู้ใช้บริการสามารถที่จะสแกนแล้วเครื่องจะทำงานตั้งแต่ต้นจนจบ โดย QR Code ของเราไม่จำเป็นต้องมีกล่องหยอดเหรียญแต่ประการใด ถัดมาก็เป็นเครื่องขนาด 15 กิโล ซึ่งมีฟังก์ชันการใช้งานเป็นแบบสแกน QR Code เหมือนกัน และสุดท้ายก็เป็นเครื่องอบผ้าซึ่งหยอดได้ทุกเหรียญครับ ทั้งหมดนี้พี่สิริพงศ์ได้สั่งซื้อมาและให้บริการลูกค้าต่อเนื่องมาเป็น เดือนที่ 2 แล้วนะครับ
ขอบคุณอาจารย์นะครับ คือวันนี้เป็นวันที่ผมเปิดให้บริการนะครับ ครบ2 เดือนในวันนี้ แล้วก็2 เดือนที่ผ่านมาก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องทุกเครื่องก็ใช้ได้การได้ดีตลอด แล้วก็วันนี้อาจารย์ก็
แวะมาเยี่ยม
กรุณาแวะมาเยี่ยมเยียนผม แล้วก็มาตรวจเช็คให้อีกรอบนึง ซึ่งก็ต้องขอบคุณอาจารย์ณที่นี้และอย่างฝากเพื่อนๆนะครับ หรือทุกท่านที่สนใจในอาชีพแบบนี้นะครับ ก็ผมเองก็ดูจาก YouTube แล้วก็ได้มา ติดต่อกับอาจารย์มา แล้วก็อาจารย์ได้แนะนำวิธีการในการก่อสร้างการติดตั้งเครื่องประเภทของเครื่องขนาดของเครื่อง แล้วก็อาจารย์ก็กรุณามาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ แล้วก็มาเช็คเครื่องให้อีกรอบหนึ่งนะครับต้องขอบคุณอาจารย์นะครับครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับขอบพระคุณมากครับพี่ครับ ครับสนใจสั่งซื้อเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทั้งแบบฝาหน้าฝาบนแบบ QR Code ได้จาก EST Marketing ได้ตามที่อยู่ที่อยู่ท้ายคลิปนะครับขอบคุณครับ